การศึกษาปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสม กรณีศึกษา ร้านขายยา ABC ที่มาและความสำคัญ ร้านขายยา ABC เป็นร้านขายยาที่เปิดดำเนินกิจการยาวนานกว่า 10 ปี ปัจจุบันพบว่าทางร้านมีปัญหาหลายด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่งปัญหาการจัดการสินค้าในคลัง คือบางครั้งมีจำนวนยาในคลังมากเกินไป ส่งผลให้ร้านขายยาเกิดทุนจม และบางครั้งมีจำนวนยาในคลังน้อยเกินไป ก็ส่งผลให้ดำเนินงานล่าช้า เพราะต้องเสียเวลาการสั่งซื้อ เจ้าของร้านจึงต้องการแนวทางการบริหารจัดการด้านสินค้าคงคลังที่มีประสิทธิภาพ ลดต้นทุน และเพิ่มโอกาสร้านขายยาประสบความสำเร็จมากขึ้น ดังนั้นผู้วิจัยจึงมีแนวคิดนำกระบวนการคลังสินค้ารวมถึงทฤษฎี ABC Analysis และ EOQ มาช่วยแก้ปัญหาการควบคุมระบบสินค้าคงคลังภายในร้านในปัจจุบันมีประสิทธิภาพและมีต้นทุนต่ำ วัตถุประสงค์การวิจัย 1. เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการจัดการสินค้าคงคลังร้านขายยากรณีศึกษา 2. เพื่อวิเคราะห์หาปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสมให้กับร้านขายยากรณีศึกษาค่ะ
เครื่องมือและวิธีการดำเนินงาน งานวิจัยนี้มีการดำเนินการโดยเริ่มจากการแบ่งกลุ่มสินค้าตามหลักการ ABC Analysis หลังจากนั้นจึงทำการประมาณต้นทุนการจัดซื้อและการจัดเก็บ และนำต้นทุนที่ได้มาทำการคำนวณหาค่า EOQ หลังจากนั้นจึงทำการเปรียบเทียบต้นทุนก่อนและหลังการปรับปรุง จากนั้นจึงนำไปหาค่า ROP โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรคือเจ้าของร้านขายยากรณีศึกษาจำนวน 1 คน กลุ่มตัวอย่างคือพนักงานประจำร้านขายยาจำนวน 1 คน 2. เครื่องมือและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้อง 2.1 ข้อมูลรายการยาทั้งหมดภายในร้านขายยากรณีศึกษา 2.2 โปรแกรม Microsoft Excel สำหรับการวิเคราะห์ข้อมูล 3. การจัดกลุ่มสินค้า ABC ในขั้นตอนนี้ได้นำข้อมูลปริมาณการสั่งซื้อสินค้าตั้งแต่มกราคมถึงธันวาคม พุทธศักราช 2562 ทั้งสิ้น 60 รายการ 3.1 การจัดทำสินค้าคงคลังโดยมีรายละเอียดเป็นจำนวนที่สั่งซื้อต่อปี และราคาต่อหน่วยของสินค้าคงคลังแต่ละชนิด 3.2 คำนวณหามูลค่าในการซื้อสินค้าคงคลังแต่ละชนิดที่หมุนเวียนในรอบปีนั้น 3.3 จัดเรียงลำดับข้อมูลตามลำดับของมูลค่าในการซื้อสินค้าคงคลังจากมากไปน้อย 3.4 หาเปอร์เซ็นต์ของจำนวนหน่วยสะสมในแต่ละชนิดของสินค้าคงคลัง และจำนวนมูลค่าการสั่งซื้อสะสม 3.5 นำค่าเปอร์เซ็นต์มาเขียนกราฟ และแบ่งชนิดของสินค้าคงคลังเป็นชนิด ABC 4. การคำนวณปริมาณการสั่งซื้อที่ประหยัด วิธีการหาจุดสั่งซื้อที่ประหยัดที่สุดโดยการใช้สูตร 5. หารหาจุดสั่งซื้อใหม่ Reorder Point ROP หลังจากหาค่า EOQ ได้แล้ว โดยการคำนวณจากค่า ROP จากสูตร ROP เท่ากับ อัตราความต้องการสินค้าต่อวัน ช่วงระยะเวลารอคอยของการสั่งซื้อสินค้า
ผลการศึกษา การศึกษาปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสม กรณีศึกษาร้านขายยา ABC โดยนำทฤษฎีการบริหารจัดการสินค้าคงคลัง โดยหลักการ ABC การคำนวณปริมาณการสั่งซื้อที่เหมาะสม EOQ และการหาจุดสั่งซื้อใหม่ ROP ข้อมูลที่ใช้ในการศึกษาในงานวิจัยนี้คือ รายการยาจำนวน 60 รายการ โดยได้สอบถามข้อมูลจากพนักงานภายในร้านจำนวน 2 คน ประกอบด้วยเจ้าของร้าน 1 คน และพนักงาน 1 คน เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล เป็นการสัมภาษณ์พนักงาน และจดบันทึกข้อมูลรายการยาที่มีทั้งหมดพร้อมกับจำ โดยผู้วิจัยได้นำข้อมูลดังกล่าวที่ได้มาลงในโปรแกรม Microsoft Excel เพื่อสะดวกในการจัดเรียงข้อมูล การแบ่งประเภทสินค้าคงคลังตามฐานกิจกรรม ABC พบว่า สินค้ากลุ่ม A มูลค่ารวม 16,168,550 บาท คิดเป็นร้อยละ 65.97% กลุ่มที่มีมูลค่าระดับสูงและมีความสำคัญมาก ควรจัดให้อยู่ด้านหน้าร้าน สินค้ากลุ่ม B มูลค่ารวม 4,785,920 บาท คิดเป็นร้อยละ 19.53% เป็นสินค้ากลุ่มที่มีมูลค่าระดับปานกลาง จัดวางสินค้ากลุ่มนี้ไว้ถัดไปจากสินค้ากลุ่ม A สินค้ากลุ่ม C มูลค่ารวม 1,450 บาท คิดเป็นร้อยละ 14.50% เป็นสินค้ากลุ่มที่มีมูลค่าต่ำสุด ควรจัดการวางสินค้าในพื้นที่หลังสุดของคลังสินค้า หากสถานประกอบการร้านค้า ABC นำทฤษฎีดังกล่าวมาประยุกต์ใช้กับสินค้าคงคลังภายในร้าน จะส่งผลให้การจัดการคลังสินค้ามีประสิทธิภาพ และเป็นระบบมากขึ้น โดยเฉพาะในการบริหารจัดการต้นทุนสินค้าแต่ละกลุ่มภายในร้านจะลดลงตามมาอีกด้วย
ความรู้ที่ได้จากการอ่าน ได้เรียนการใช้ข้อมูลจริงในการจัดกลุ่มสินค้า โดยใช้หลักการ ABC Analysis ทำให้รู้จักทฤษฎี ABC Analysis และ EOQ ที่นำมาช่วยแก้ปัญหาการควบคุมระบบของสินค้าคงคลังยาภายในร้านในปัจจุบันทำให้มีประสิทธิภาพและมีต้นทุนต่ำ สามารถออกแบบผังการจัดเก็บสินค้าตามกลุ่มสินค้าให้เหมาะสมกับพื้นที่สินค้าเบื้องต้น ได้รู้จักปัญหาที่เกิดขึ้นก่อนการจัดเก็บสินค้าในคลัง เช่น มีจำนวนยาในคลังมากเกินไป ส่งผลให้เกิดความดำเนินงานที่ล่าช้าค่ะ สมาชิกในกลุ่มคณะบริหารธุรกิจ สาขาบริหารและการจัดการสมัยใหม่ 1. นางสาวจุนจิรา ตีพัฒน์ รหัสนักศึกษา 65407647 2. นางสาวหนุ่ยแสงวิไล รหัสนักศึกษา 65405116 3. นางสาววรรณิภาผาอุ รหัสนักศึกษา 65405123 และนายอนุชน ละโป้ รหัสนักศึกษา 65407983 ค่ะ